โอเค
อันนี้งัดออกมานะครับ งัดออกมาแล้วก็หมุนน็อตตรงนี้ออก นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ยกชุดนี้ ปกติจะอยู่อย่างนี้แล้วก็ดึงออกตรงๆ จะมีขาวๆตรงนี้นะเอามือดันเข้าไปนะครับแล้วก็ยกขึ้น แล้วก็มีน็อตอีก2ตัวตรงนี้ เสร็จแล้วยกชุดนี้ขึ้นนะครับใช้มือเปล่านะครับไม่ต้องใช้อะไรเงี้ยไล่จากตรงนี้ นี่นะครับ นี่ แล้วก็ปลดปลั๊กออกนะครับ เอามือบีบแล้วก็ปลด โอเคแล้วใช่ไหม แล้วก็เริ่มดึงแผงประตูนะครับ ปลดตัวนี้ออกนะครับดึงออกมาตรงๆเนาะ บางถ้ารุ่นที่มีลำโพงก็จะเกาะตรงนี้แหละห้อยไว้ ออกมาหมดอย่างนี้ก็ยก เสร็จข้างหลังมันจะมีตัวนี้ปลดออกนะครับ ปลดลงซะแล้ว ถ้ารุ่นที่มีไฟแผงประตูก็ปลดออกแต่รุ่นนี้ไม่มี แกะเข้ามานะครับก็จะมีสายอยู่ตรงนี้ตรงหนึ่งนะครับ เราเริ่มจากลอกพลาสติกตรงแค่ส่วนล่างออกอย่างนี้นะครับ ไอ้ปลั๊กนี้ถ้ามันติดก็ปลดออกก่อนนะครับปลั๊กลำโพงแล้วก็ห้อยไว้ แล้วก็สอดสายนี้สอดเข้ามาทางช่องนี้นะครับ สอดมาสายคู่นี้ก็มาใส่ผู้เมียเสร็จก็เก็บสายนะครับ แล้วก็สายอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตรงนี้ ก็สอดเข้ามาทางนี้เหมือนกันแล้วก็เสียบผู้เมียแล้วก็เก็บสายนะครับ ไอ้ที่เหลือก็จะเป็นตัวนี้ ก็เอากล่องมาใส่นะครับ อันนี้คือสายเดิมของรถนะครับก็เอามาต่อกับ ตัวที่ให้มาเนาะ ก็จะเหลือฝั่งนี้ไปเสียบกับรถแทนส่วนนี้ก็เสียบเข้ากับกล่องนะครับ แล้วก็เขาจะให้กาวสองหน้ามาแบบนี้แล้วก็เอาแปะ เตรียมกล่องที่จะแปะนะครับใส่กาวสองหน้า แล้วก็ ให้แปะที่ตำแหน่งนี้นะครับเอียงๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม มีกระดาษทิชชู่บ้างไหม เดี๋ยวเอาเสื้อก็ได้ ทำความสะอาดดีๆนะครับแปะไว้ตำแหน่งนี้นะครับ มันจะซ่อนอยู่ในนี่พอดีแล้วก็มันจะไม่มาล้างไก่นี่ตอนรถวิ่ง
ดีกว่า
จะแน่นกว่า นี่นะครับ
อืม
อย่างนี้นะครับ ก็ใส่สายนี้ขึ้นมา2 จุด ก็ดึงนี้เอาไว้แล้วก็เริ่มประกอบอันนี้นะครับ ก็มุมนี้ยกขึ้นแล้วก็กดลงนะครับ ให้ด้านบนเกาะให้ได้ก่อนอย่างนี้ แล้วก็ไล่กดเข้าไป อันนี้ก็ใส่คืนนะครับ อันนี้ก็ประกอบอันนี้ ปลั๊กนี้ก่อนประกอบดึงถอยมาให้สุดนะครับ อ๋อโอเค นี่ถอยละถอยให้สุดอย่างนี้แล้วค่อยใส่นะครับ ก็ตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็กดลงไปตรงๆนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จนะครับก็จริงๆก็ประกอบน็อตอะไรเข้าไปแล้วก็ประกอบ